เปิดเทคนิคการทำคอนเทนต์การทำคลิปแบบไหนประเภทไหนถึงจะผ่านกฎเร็ว และสร้างรายได้ในระยะยาวพร้อมยกตัวอย่างคอนเทนต์ใหม่ๆและวิธีการทำคลิปแบบง่ายๆ มือใหม่เองก็ทำได้นะจ๊ะ สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีแฟนตัวยง สวัสดีสำหรับใครๆ หรือผู้ใดที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้เพจนี้นอกจากเพจนี้เน้นออกมาแชร์ประสบการณ์นะครับ แชร์เทคนิคสาระดีๆที่ตัวเองได้เจอมา เพื่อที่จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปเปิดการสร้างรายได้ด้วยกันเนาะจ้ะตามหัวข้อด้านบนนะครับ ได้กล่าวไว้ว่าการทำคอนเทนต์หรือการทำคลิปประเภทไหน ที่จะทำให้ผ่านกฎเร็ว และเรายังสามารถเปิดสร้างรายได้นะครับ กับคลิปประเภทนี้ไปในระยะยาวๆเนาะจ้ะโอเคนะครับ แล้วเราจะต้องทำคลิปแบบไหนนะครับคำตอบคือคลิปที่มีค่า CPM สูงกว่าคลิปประเภทอื่น อันนี้วัดจากสถิติหลังบ้านของตัวเองคือคลิปประเภทที่ออกมาให้ความรู้ ความรู้ตรงนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องว่าความรู้เกี่ยวกับเรื่องการทำคลิปอย่างเดียวนะจ๊ะเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นเนาะจ๊ะเช่น ถ้าเราเป็นเกษตรกรนะครับ เราทำไร่ข้าวโพด เราถนัดนะครับ ด้านนี้เราก็ทำคลิปเกี่ยวกับไร่ข้าวโพดล้วนๆไปเลยนะครับ เช่น EP 1 การเตรียมแปลงปลูกนะครับ เราก็ถ่ายคลิปไปเลยนะครับ ต้องไถกี่ครั้ง ไถกลบหน้าดินใส่ปุ๋ยขี้ไก่ใส่ปุ๋ยเท่าไหร่นะครับรองพื้นด้วยอะไรก็ว่ากันไปนะครับพอมา EP 2 นะครับ การปลูกข้าวโพดควรใช้เมล็ดพันธุ์ยี่ห้ออะไร หรือจะเอาเมล็ดพันธุ์อื่นมาเปรียบเทียบก็ได้ แต่ไม่ควรเอ่ยชื่อแบรนด์ที่เราไม่เลือกนะครับ ควรเว้นระยะห่างเท่าไหร่ในการปลูกหลุมละกี่เมล็ดนะครับเราก็ว่ากันไปเนาะ ทีนี้การใช้คนปลูกใช้กับใช้รถหยอดหลุมแบบไหนมันจะดีกว่ากันนะครับ เราก็ทำไปทุกวันทุกขั้นตอนจนถึงการเก็บเกี่ยวนะครับ แล้วมันก็จะได้กี่คลิปล่ะนะครับ ก็พอดีนะครับปลูกข้าวโพดใช้เวลา 3-4 เดือนนะครับ ได้เป็นร้อยๆคลิป เวลาเราลงหน้าปกคลิปทุกคลิปนะครับ ก็ให้เราถ่ายคู่กับป่าข้าวโพดสวยๆเขียวๆนะครับ มีเรายืนอยู่นะครับ ถือเครื่องมือเกษตรกรอย่างนี้ แล้วพาดหัวด้านบนด้วยตัวหนังสือชื่อคลิปที่ชัดเจนนะครับทำแบบนี้แทบทุกคลิปนะครับ มันจะช่วยดึงดูดสนใจให้คนที่เข้ามาดูมากขึ้นนะครับ ใส่เทคนิคดีๆในการปลูกข้าวโพดให้ความรู้เรื่องที่เราถนัด เราทำแล้วมันจะมีคำตอบในตัวของเราเองเลยนะครับ เมื่อข้าวโพดจบเราปลูกอะไรต่อเราปลูกผัก เราก็มาเริ่ม EP 1 นะครับ วิธีการปลูกผักคะน้าแบบไร้สารทำยังไงให้คะน้าต้นอวบเราก็ไล่ไป EP 2 EP 3 นะครับ ไปจนจบถึงการเก็บเกี่ยว อันนี้พอจะเห็นภาพไหมครับ เน้นให้ความรู้ในด้านที่เราถนัด เราทำการเกษตรเราก็เอามาทำทีละเรื่องนะครับ ให้เป็น EP 1 EP 2 ไล่ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ คลิปมันจะได้ไม่สเปะสปะ เวลาที่มีคนเขาสนใจเรื่องที่เราทำเขาจะไล่ดูคลิปเราทุกคลิปนะจ๊ะ โดยส่วนตัวนะครับ คิดว่าคลิปประเภทที่ออกมาให้ความรู้เช่นนี้ มันเป็นคลิปประเภทที่ไม่มีวันตาย เพราะว่าคนยังทำการเกษตรแบบนี้อยู่ทั่วทุกภาคในประเทศไทยนะครับ และการเกษตรถือว่าเป็นอุตสาหกรรมที่ค่อนข้างที่ใหญ่นะครับ มีทั่วทุกภาค ดังนั้นใครที่ถนัดเรื่องการเกษตร หรือใครที่ทำการเกษตรอยู่ไปให้ถูกทางนะครับ ไปให้ถูกคอนเทนต์แล้วคุณจะไปได้ไกลและเร็วกว่าคนอื่นๆเนาะจ้ะนะครับ แล้ววิธีการทำล่ะทำยังไง วิธีการทำก็ เกี่ยวกับการเกษตรเนาะก็ด้านบนตามด้านบนที่ยกตัวอย่างมาให้ทุกคนเห็นภาพนั่นเลยจ้ะก็ทำตามนั้นเลยง่ายๆเนาะจ้ะอ๋อและ <coughs> คอนเทนต์อื่นล่ะนะครับคอนเทนต์อื่นสายอื่นทำในลักษณะที่คล้ายกันนะครับ ไล่ไปตั้งแต่ การเริ่มต้น EP แรกจนจบนะครับ แล้วเปลี่ยนเป็นเรื่องอื่นให้ไปอยู่ในโหมดเดียวกันนะครับ ถ้าใครยังไม่เห็นภาพหรือคิดไม่ออกนะครับ ให้เมนใต้คลิปไว้เดี๋ยวผมจะช่วยไปคิดคอนเทนต์ให้เนาะจ้ะว่าเราควรที่จะไปสายไหนอะไรยังไงดีนะครับ สรุปมีคอนเทนต์อะไรบ้างที่ทำแล้วผ่านเร็วไปได้ไกลนะครับเปิดสร้างรายได้ในระยะยาว ส่วนตัวขอตอบว่าคลิปที่ออกมาให้ความรู้ในเรื่องของที่ตัวเองถนัดหรือเรื่องที่ตัวเองทำอยู่ คลิปประเภทนี้ถือเป็นคลิปที่มีประโยชน์ต่อคนดูเป็นอย่างมากนะครับ คลิปที่มีประโยชน์ต่อคนดู มันก็คือคลิปคุณภาพนั่นเองนะครับโอเคนะจ๊ะสำหรับใครที่ยังไม่กดถูกใจยังไม่กดติดตามกินพืชแฟนเพจก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดเทคนิคสาระดีๆที่นำมาส่งต่อให้ทุกๆวันตอนเย็นๆนะครับกดแชร์เก็บไว้ดู แชร์ให้กับเพื่อนที่ยังไม่รู้นะครับเขาจะได้รู้และก็เข้ามามีปฏิสัมพันธ์กับช่องของเรามากยิ่งขึ้น ยิ่งแชร์ยิ่งให้ยิ่งได้บุญสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีนะครับ